ลูกศิษย์ไหมจ๊ะ
เอาเอาอีก นี่ก็วันนี้วันเดียวแล้ววันอีก
ตอนนี้นะครับคณะศรัทธาวัดฟ้านะครับอ่า ก็ได้นะครับเชิญจากหัวบ้านนะครับมาแล้วนะครับ อ่าก็ขอเรียนเชิญนะครับมากินหอมจับวันด้วยกันนะครับตอนนี้นะครับบ้านเมืองคานะครับบ้านฟ้านะครับบ้านกลุ่มสีนะครับอ่ากันนะครับหัวบ้านนะครับก็ได้แห่ขบวนมาถึงที่วัดฟ้าสวรรค์ของเขาแล้วนะครับ
โอ้ละนายแม่นายเอ้ยรักสาวลูกอ่อนครับมา เดี๋ยวจัดเธอนะครับสาวรำวงครับ รำวงไทย ของไอเอ็กซี่กำลังแข่ง
วันนี้หายเจ็บหัวเข่าแน่เนาะควายเจ็บเจ็บเนาะหัวเข่าเออมันหายเจ็บหายปวดเถียนะครับวันนี้นะครับเอามากินหอมตองมวนด้วยกันแล้วนะครับหนึ่งปีมีครั้งนะครับ ครับตอนนี้นะครับจากพ่อเมืองหลวงนะครับก็มาแล้วก็ขอเชิญท่านพระครูนะครับจากที่จันโยนะครับเจ้าอาวาสอุโบสถวัดบ้านหลวงของ ก็ได้นะครับจังฟ้อนนะครับของคณะสถานนักเรียนนะครับนะครับยินดีต้อนรับนะครับ แบบว่ามาเต้นตั้งนาเป็นเนอร์ มาเต้นตั้งนาวัดเป็นเนอร์นะครับ อ่าตั้งดนตรีตั้งเพกับบีนะครับเรียนเชิญเนอร์มาเต้นตั้งนาวิหารนี่นะครับ
ในคืนนี้ใครรู้ตัวว่ายังบริสุทธิ์ส่งเสียงดังๆเลยนะ ไม่น่าถามกันเลยนะพี่น้อง ไปกันต่อครับ สาวรำวงนะครับ ใส่ซองเพื่อเรียบร้อย
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงคนเลสาวมัวมาเตือนแรงอาราอาแรงบนฟ้าเต้นรำเพราะเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำไม่ได้ระดับเราไม่เป็นเป็นสาว สาวน้อยที่ได้มาเป็นสาวรำวงนาทีคิ้วเปิดระบาดทองชาชา ปากผู้เจ้าของอย่ามากลำลายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า เพราะมันฉันเป็นแค่เพียงอาหารมาเด็กใจอยู่ตาคุณหาเต้นรำวง
ครับตอนนี้คณะสถาวัดดอนชัยนะครับนำโดยท่านพระสุรสิทธิ์นะครับสิทธิสุโรนะครับก็ได้นำคณะสถาวัดดอนชัยนะครับได้นำนะครับต้นสลากมาถึงที่วัดป่าของเขาแล้วนะครับทางคณะสถาวัดป่าก็ขอยินดีต้อนรับนะครับและสหกรณ์การเกษตรบ้านหลวงจำกัดนะครับ
ชีวิตชีวา
กับทางคณะสถานะครับวัดป่าสวรรค์นะครับก็ขอนะครับยินดีต้อนรับนะครับคณะสถานะครับต่างวัดต่างจองนะครับที่ท่านได้ นำกันนะครับ หัววัดนะครับนำกันนะครับ แต่ละนะครับโดยงานนะครับมาถึงแล้วนะครับทางคณะสถานะครับก็ขอยินดีต้อนรับนะครับคณะสถานะครับทุกท่านนะครับที่ท่านได้มาร่วมถวายทานนะครับทำบุญถวายทานเข้าสนามกระพัดในวันนี้นะครับ ครับโมก้องกองนะครับก้องเหงาตะกี้นะครับตีแฮมาตะกี้นะครับย้ำมาหาผมตีหน้า เครื่องเสียงนี่ครับนะครับโมก้องกองนะครับกล้องยาวนะครับตีแฮกันมาตะกี้นะครับ
ลายไปเลยพุทธ คณะกรรมการเนอร์เอากันนี่ขึ้นตั้งบนวิหารเพื่อคณะกรรมการ วัดฟ้านี่เนี่ยเอากันนี่ขึ้นบนวิหารเพื่อ
กันหัวบ้านนะครับเอาขึ้นหน้าวิหารเลยนะครับ
กันหัวบ้าน อาจารย์กันโยกกันกับเนอร์คณะกรรมการ
ครับตอนนี้นะครับคณะศรัทธานะครับวัดวัด วัดดูสุวรรณารามนะครับก็ได้นะครับ นำโดยพระยุทธนะครับสุทธสีโรนะครับและทางคณะศรัทธาวัดดูนะครับ ก็ได้นำกันหัววัดมาถึงแล้วนะครับทางคณะศรัทธานะครับวัดป่าก็ขอยินดีต้อนรับนะครับ ก็ขอเรียนเชิญคณะศรัทธานะครับวัดดูนะครับเอากันไปตีตั้งออกพระวิหารเลยครับเน้อ
เดี๋ยวแหมสกรรมฮอล้อขบวนกันหัววัดนะครับหลังจากนั้นเราจะได้รับชมการแสดงของคณะสถานแต่ละหมู่บ้านนะครับที่จะได้ทำการแสดงก็จะมี คณะสถานวัดฟ้าสวรรค์นะเป็นการแสดงชุดที่หนึ่งนะฮะส่วนชุดที่สองเป็นการแสดงของ โรงเรียนบ้านหลวงนะครับชุดที่สามก็จะเป็นการแสดงของคณะสถานวัดปีไตนะชุดที่สามเป็นการแสดง ของ
วัดบ้านของโรงเรียนบ้านฟ้านะครับ
โรงเรียนบ้านฟ้านะครับแล้วก็ ชุดที่ห้าเนาะ
ห้านะครับ
ชุดที่ห้านะครับเป็นการแสดงของคณะสถาวัดหลวงนะครับแล้วก็ชุดที่หกเป็นการแสดงของคณะสถาวัดนาวีนะครับหลังจาก ตีได้การแสดงเสร็จนะเราจะได้การอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ จะได้ทำพิธีถวายทานสลากภัตที่ในอุโบสถแล้วก็จะมีการ ฟังธรรมนะครับหลังจากนั้นเราจะได้ปล่อยเทศศาลาเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ครับเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรนะครับคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรนะครับคณะศรัทธาวัดดอนชัยนะครับ ท่านอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้จะถวายตันกันแล้วนะครับยังเชิญท่านไปตีเต้นนะครับตั้งวันออกพระวิหารนะครับตอนนี้คณะโรงพยาบาลบ้านหลวงนะครับเรียนเชิญที่ตั้งออกพระวิหารเลยนะครับ ถวายตานพร้อมกันเลยนะครับพร้อมกับคณะศรัทธานะครับวัดดูสุวรรณารามนะครับ ท่านนะครับที่มาต่างจากต่างบ้านต่างจองนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับคณะครูนะครับโรงเรียนมัธยมบ้านหลวงนะครับ คณะจังฟ้อนนะครับก็ได้นะครับมาถึงนะครับที่ วัดฟ้าสวรรค์ของเขาแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับและยินดีต้อนรับนะครับ โรงเรียนบ้านหลวงนะครับที่ท่านได้จะได้นะครับ นำนักเรียนได้กลับมาฟ้อนนะครับต้อนรับ สลากพัดในวันนี้นะครับ
หันหลัง
ครับอาจารย์ธดาคันธรักษานะครับประธานวัฒนธรรมนะครับอำเภอบ้านหลวงเจิญตั้งเพจิมครับเนอร์
เมื่อกี้มันก็ประตูหัน
ประธานวัฒนธรรมนะครับ ท่านอาจารย์ธดานะครับมาเพจิมเนอร์ครับเนอร์ ผมโอ้เจ้าละนะครับมา ช่วยกันโอ้จิมนะครับก็แต่
ครับเราเลยเขาจะได้ไหว้พระกันเด้อ อิมินาสักกะเรนะพุทธังอภิปูชยามา
ท่านอาจารย์เจริญด้วยนะครับมาช่วยกันจิมนะครับ
ธัมมังอภิ
ช่วยกันทำติ๊กๆนะครับวันนี้นะครับเขาจะทำเต็มที่
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เดี๋ยวกันนะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ขอ
ธัมมังนามาสามิ
ครับสวัสดีท่านในอำเภอบ้านหลวงครับ
โตสาวกสังโฆ สังฆัง
พระภิกษุสามเณรทุกรูปครับนมัสการพระใบดีกาครับผมมาทำหน้าที่เลยดื้อตอนแรกว่าจะประมาเจ็บตา ลูกบ่าวก็ยอมเปิดถามหา
ภะคะวะโต
ตอนนี้ผมจะทำหน้าที่ไป
สัมมา
เพราะผมเอาเอายามาตัวเดียว
นะโมตัสสะ
ยอดทุกสองชั่วโมงครับเรียนท่านอำเภอแล้วตอนนี้ว่าจะมาได้ สนองบุญกับ ท่านพระใบดีกากับคณะสถาวัดฟ้า พอดีว่ามันอดมาได้เนาะ ของมันช่วยกันมาตลอด
ยังพันเต
อยู่บ้านมาได้กัน
ภัตตานิ
นอนลูกนอนลูกนอนสองชั่วโมง วันนี้ก็มาสนอง
ส
สถาของท่านพระใบดีกา
สยามะ
สิทธิพรสิริสิทธวโรนะครับ
ภิกขุ
จังหวัดวัดฟ้าสวรรค์และก็คณะสถาวัด ฟ้าสวรรค์และพี่น้องสถาอันนี้ปาขาครับ
ตังทิตาลตังายะ
โอ้ยตึงกัน บำเพ็ญบุญพอหนานก้อน
สลาก
วันหนาน
กับ
จำวันหนานมาได้ บำเพ็ญบุญมาแล้วครับ จะไปถวายตานตีซุ้มข้างๆเนี่ยนะครับข้างพระวิหารได้เลยนะครับเนาะตะกี้ ป้าท่านกำนันบัตรในตักสกรรมพออันไหมมันดูดมาเพ่ก่อน ไหมดูดครับ
ซึ่งฐาน
สอบตอันอันนี้มันฟ้านะสีฟ้าเนาะ โอ้จะฟ้อนตอนนี้แล้วนี่ถ้าฟ้อนตอน
ยะ
ยังเนาะ
วาริ
ครับ ที่บุญสลากพัดนะครับทางสภาวัฒนธรรม ก็พยายามที่จะ อนุรักษ์ในเรื่องของวัฒนธรรมพื้นบ้านเฮา คือมีคงเหมือนต่อไปนะครับวันนี้ก็เป็นงานแรกนะครับของสลากพัดเพราะว่าสลากพัดนี่ ใน วัฒนธรรมประเพณีของอำเภอบ้านหลวงเฮานี่ ทุกครั้งนะครับที่กำหนดกันมาคือสลากพัด ตี จังหวัดนี่
เตภ
วัดอื่นจะตานสลากบ่ได้ถ้าวัดจ้างคำ
วันตตารายโยสุขีเตคายุโกภวะอภิวัตนาสิริสะ
วรวิหารพระอารามหลวงบ่ได้ตานสลากเตือ
พุทธปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุ
นะครับ พอวัด ช่างคำวรวิหาร
สุขังภาลังกาเลกาทันติกัต
พระอารามหลวง มีพิธี ตานสลากพัดเรียบร้อยวัดอื่นใน
ยาวันยันโยวิธรรมชาลากาเลนะทินา
เขต เทศบาล
เยสุโรติโหตุ
ในอำเภอเมืองถึงจะตานสักการะ
วิปัสสนามานิกาวิปุลังอภิทักินา
สลากพัดได้ ในส่วนอำเภอบ้านหลวงนะครับก็กำหนดไว้ว่า
กันติวยาวาจการโรติ
วัดอื่นจะตานบ่ได้เตือถ้าวัดหลวงเป็นวัด
ยาสาภกิโนตัตมานาเตอามาริยานาจิโตยาติ
ที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต ปัจจุบันนี่บ่ได้ตานเตือวัดอื่นจะตานบ่ได้
พลังปุญญานิปาลโลกาสมิปาติตามิปานินาต
นะครับ ก็ พอดีว่า
ิ
ก็ตกลงกันไว้ว่าจะหมุนเวียนกันไป
ได้ไหว้พระ เนอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
สามปีสองปีเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ โดยวัดหลวง จะอนุญาตให้วัดอื่น
มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ตัน สลากพัดได้อันนี้ก็เป็น
ธัมมังนามาสาม
คิวหัวใจครับเป็นงานบุญงานกุศลของ
ิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
คณะสถา วัดฟ้าสวรรค์นะครับ
สังฆังนามา
ซึ่ง
มิ
ประดิษฐานพระเจ้าตันใจนะครับอยู่ตั้นที่จะบูชาพระเจ้าตันใจอยู่วิหารพระเจ้าตันใจด้านด้านข้างบนนะครับเนอะ
กรรมการเด้อมา มาเอาการไปเด้อกรรมการ
กรรมการเอากันกรรมการ หลังจากที่เขาถวายความตานอย่างเสร็จเรียบร้อยนะจะได้รับชมการแสดงการแสดงชุดแรกก็คือคณะสถา วัดพระนะครับซึ่งมีจำนวนนางรำทั้งหมดสี่สิบคนนะครับจะได้ทำการ ฟ้อนนะครับฟ้อนเพื่อ จะได้ถวายตานสลากพัดในวัดป่าสวรรค์ของเฮานะหลังจากที่เปิ่นถวายความตานเสร็จเรียบร้อยนะจะได้ให้แม่บ้านนะได้มาฟ้อนนะทำการแสดงเป็นลำดับต่อไป
ขวตันหวังยาวกำลังเข้า สู่พิธีอยู่เนาะ ขวตันกันสละสละกพัดนะครับ ก็
เออไปได้ไหมนี่ดีกว่าฮะ ไปได้สีแดงนี่
ครับลูกหลานตามเต้าก็อยู่ในช่วงที่ ปิดภาคเรียนพอดีก็มีโอกาสได้ โอ้ได้หัน โอ้ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีโบราณโบราณซึ่ง หายไป หลายปีหลายตานะครับ พี่เหนือ สถานพี่เหนือเข้าแล้วนะครับเนาะ สถานพี่เหนือนี่ช่วงที่
ครับแล้วก็ไปไหว้พระ
บวงสรวงพระเจ้าตนเมืองนะครับ
อิมินาสักกะเลนะพุทธังอภิปูชยามา
เจ้าหลวงคำแดงแล้วก็ งานประเพณี
อิมินาสักกะเลนะธัมมังอภิปูชยามา
สลากจุปู ช่วงนั้นผมหักรักษาตา
อิมินาสักกะเลนะสังฆังอภิปูชยามา
รักษาตาอยู่เลยก็บ่ได้ สนองบุญกับท่านกำนันนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ทางสถาปีเหนือนะครับสามงานสำคัญที่บ่ได้ ไปสนองสถาของพี่น้องจากสถาบ้านปีเหนือ
มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
วันนี้ ก็พอมีเวลาอยู่นั่งก็
ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มาสนองบุญกับท่าน พระใบดีกา
สังฆังนามามิ
สิทธิพรสิริสิทธิวโรนะครับเลขานุการเจ้าคณะตำบลสวดนะครับ
ข้าพเจ้าจะกล่าวคำถวาย
ครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
กับ ถวายตานนะครับต้นสลักของวัดคณะสถาวัดปิ่นเหนือเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะได้
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รับชมการแสดงนะครับฟ้อนต้อนรับนะครับของ
เอตานิมายังพันเต สลากภัตตานิสปริวารานิ
พ่อแม่พี่น้องคณะสถาวัดฟ้าสวรรค์นะครับ
อาถฐาเนทัพพิตานิภิกขุสังฆัสสะโอโนสยามา
โดยนะครับ นำโดยท่านพระใบดิกาสิทธิพรสิริสิทธิวโรนะครับเจ้าอาวาสวัดฟ้าสวรรค์นะครับ
สาธุโนพันเตภิกขุสังโฆเอตานิสลากภัตตานิ
ก็จะได้นะครับเบอร์คณะสถาพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สปริวารานิปฏิคันหาตุ อมหาตังทิกาลตังหิตายะ
ต่างบ้านต่างจองนะครับได้รับชมนะครับการป้อนนะครับของพ่อแม่พี่น้องคณะสถา
สุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญสารกภัตตาหาร
วัดฟ้าสวรรค์นะครับที่จะได้ฟ้อนต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้
กับของกับร้านอันเป็นบริวารทั้งหลายซึ่งตั้งไว้ณที่โน้น ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
มาร่วมทำบุญถวายทานเข้าสลากกระพัดในวันนี้นะครับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งสลากภัตตาหารกับทั้งของบริวารเหล่านั้นของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนิรันดร์เทอญ
ในวันนี้นะครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่ท่าน อาจารย์ธดาคันธรักษานะครับประธานวัฒนธรรมตำบลสวดนะครับ
สาธุ
ประธานวัฒนธรรมอำเภอบ้านหลวงกันเนาะ แล้วมันเขาอยู่ตำบลสวดเนาะมันใครลืมหน่อยนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวาเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถามณีโชติราโสยะถา สันโตมาเตภาวะตันตารายโยสุขีติขายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธปัจจายโนจตารโอธัมมา อายุวันโนสุขังพลังกาเลทาทันติสัพปัญญาวาทัญโยวิตามัชชาลาการินาทินังอาริเยสุโอสุโภเตสุตาติสุ วิปุลาโหติทากีนา กันติวยาวัจจกาโรติวานาเตนะ
ของคณะนะครับสกรนะครับ
อิปุญญาสัพพกิโนตัสสมาทาติอาปาริวาลังโอโตยะตานิมา
อำเภอบ้านหลวงนะครับก็เรียนเชิญนะครับตีเต้นนะครับตังออกนะครับพระวิหาร